เอาเลย
พี่เลี้ยงเต้นด้วยพี่เลี้ยงเต้นด้วย
พี่เลี้ยงดูกันเต้นด้วย
พี่เลี้ยงเต้นด้วย ยัง
ห่างจากวง1 เมตรลูกห่างจากวง1 เมตร ลำวงสะดุดลำวงสะดุดลำวงสะดุด
พี่เลี้ยงเต้นด้วย
เอาที่เหลือที่ออกมาแล้วออกมารอเลยออกมาข้างนอกเลยลูกออกมาข้างนอกก่อนเลยออกมา
มานี่มารับการ์ตูนมารับการ์ตูน
มารับการ์ตูนลูก
รับการ์ตูน เรียนมาแจก
เพลงอะไรต่อ คุณอีปิของแฮกเลย ตายตายโต๊ะนี้ตายแน่
ตาย เอา
ตายตาย เฉพาะหินกับพุทธ
ใครเอามารับการ์ตูน ใครเอามารับการ์ตูน
เสร็จแล้วเอาออกเอา
เอาเต้นด้วยพี่เลี้ยงอ่ะพี่เลี้ยงเต้นด้วย พี่เลี้ยงเต้นด้วย พี่เลี้ยงเต้นด้วย เอาเต้นด้วย ลงเต้นด้วย
โอ้โหฝั่งนี้เอาอยู่เลย
เอาไหม
เอาที่ตูดเต็มเต็มเอาที่ตูดเต็มเต็ม
เอามาเอาการ์ตูน
ให้กำลังใจเอาท่าสวยด้วยท่าสวยด้วย ขอท่าสวยๆหน่อย เต้นสู้พี่เลี้ยงได้หรือไม่
อีกรอบเดียวใช่ไหมพ่อรอบเดียว
Please welcome Lang Marshall.
โอ้โห
มา อ่ะ
สไปร์พร้อมยัง พร้อมไหม พร้อมแล้วไปเลย
Like everybody else does. Yeah, whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does.
แรงไม่ถอยเลย
เอาพี่เลี้ยง แชมป์เดี๋ยวอยู่ก่อนนะแชมป์สี่คนอยู่ก่อนนะแชมป์อ่ะ เออเออเออ เจ้าเจ้า
ตาไปช่วย
เจ้าเจ้า สามสี่ห้า
ตาย
ยกมือหน่อยยกมือ
ตาย
เอาใส่เอวหน่อยใส่เอว โอ้
มานี่
เอา
ใครออกมาช่วยงานนี่เล็ก
จะ อ่ะ เออเอายกเบาๆเบาๆเหลือสองคนเหลือแชมป์นะเหลือแชมป์นะ โอ้ ผู้เล่นสุกผู้เล่นสุก เอาเดินดิเดินดิเดินดิเดินเดินเดินห่างจากเก้าอี้1 เมตรลูกห่างจากเก้าอี้1 เมตร
คนได้เบอร์ปากกา เบอร์ 5ได้ขนมอันนี้ไปด้วยไง
มารับรางวัลเลยรอ เอาเต็มที่เลย โอ้โหไม่น่าเชื่อตัวเล็กสองตัวนี้ชนะเว้ย มาแล้วครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นายจะเดินแถวตรงรอบ อนุสาวรีย์เลยวะ เต้นดิเต้นดิ เต้นดิเต้นดิโยกโยกโยก อ่า อ่าอ่าอ่าโอ้ ที่โรงเรียนไอ้นั่นดนตรีไหม มีวิชาดนตรีใช่ไหม เหรอ เอาขอเสียงปรบมือให้กับฉันหน่อย เอาตูดใครเต็มกว่าดูดิตูดใครเต็มกว่าตูดใครเต็มกว่า ตูดใครเต็มกว่า
ไม่เอาน้ำเหรอเอาไม่ให้แล้ว